สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมวันนี้ก็31แล้วเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็วันที่1เป็นปีใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ปีใหม่ก็ เป็นโชคดีของคนที่เกิด ปีฉลูใช่ไหม อ้าวใครเกิดปีฉลูวันนี้โชคดีแน่นะครับท่านอาจจะถูกรางวัลที่1เฮงเฮงรวยรวยไปเลย ใครเกิดฉลู28อะไรโชคดีอันดับหนึ่งนะที่ยังไม่แต่งงานที่โสดก็ต้องมีคู่ โสด จะต้องได้บ้านได้รถได้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะเงินทองแล้วก็การเงินการงานใหม่ๆ จะเข้ามาสู่ ชีวิตของท่านนะเตรียมตัวรับนะครับ ใครเกิดฉลู ปีไหนนะฉลู28 <laughs> มาแรงนะครับมาแรงมาแรงอ่ะ เรามาชมตัวเลขกันเลยนะฮะ เรามาดูเลขแม่เล็กอัศจรรย์จริงๆเลขแม่เล็กเข้าบนเข้าล่างงวดนี้เข้าอย่างไรไปชมครับผม เลขวิ่งแม่เล็กงวดที่แล้วนำมาทวนกันหน่อยนะครับผม30 ธันวาคม 2565นะ เลขที่ออก16 ธันวาคมก็คือ845093ล่าง14นะ แม่เล็กให้วิ่งมาที่5กับ6นะครับผม ปู่เยี่ยมจับ กับรหัส369โค้ดนะ369โค้ดเป็นรหัสของ จักรวาลนะฮะ369เนี่ยก็คือ เป็นความลับ อีกตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลคือแรงกระทำ ที่มีผลต่อ สิ่งแวดล้อมนะไม่ว่าจะเป็นเรดิโอซอนนะคลื่นวิทยุ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆนะ จะเกิดจากรหัส369ตัวนี้นะครับผม แม่เล็กให้มาที่5 5ได้5อะไรครับ ปู่เยี่ยมจับรหัส369ทันทีเลยให้5กับ6มานี่ไม่รู้นะว่าคู่มันจะตัวไหน แต่ปู่เยี่ยมขออนุญาตจับ4ตัวนะ58 59 50 51เข้าที่58ล่างครับผม อ้าวถ้า6มา6มาแม่เล็กวิ่ง6มา จะต้องจับที่69 60 61 62นะ เป็นตัวกลับบนนะ96นะ69 96นะกลับบนนะ อ้าว คัดเลือกตัวเด่นออกมานะ ก็จะได้ที่59 69 79นะครับคิวบนนะ59 69 79นี่ที่จริงมาแค่59กับ69นะ รอง58 50 60นะล่างมา59ปรากฏว่าตัวเลขเข้าที่5 69กับ58นะ96 69 58 85ครับบนล่างนะครับงวดนี้ นี่เป็นเลขของแม่เล็กนะฮะ จะรอแม่เล็กวันไหนถึงจะเห็นนะฮะ ก็อีกประมาณ 7-8 วันนั่นแหละครับผมถึงจะได้เลขแม่เล็กออกมานะ วันนี้วันที่31ใช่ไหม วันที่1 2 3 4 5 6 7นะประมาณ5 6 7แหละครับถึงจะได้เลขแม่เล็กมานะ อ้าว FC แฟนช่องก็เตรียมตัวรอนะ ใครที่ติดตามเลขแม่เล็กไม่ผิดหวังนะ ถือว่าเข้าปังๆนะ1 2 3 4 5 6 7 6ตัวนะ ให้ไม่มากปู่เยี่ยมให้หลุยไปแต้มเดียวก็คือ59บอกว่าล่างล่างล่างไป58นี่เห็นไหมออกตัวรองนะครับผม นอกจากเลขแม่เล็กแล้วปู่เยี่ยมไปด้อมด้อมมองมองที่แผงแม่เล็กก็ไปเจอพ่อรองนะ เรียกพ่อรองให้มาอีก อัศจรรย์ใจนะเรียกพ่อรองเหมือนกัน 8 4 5 0 9 3เลขล่างออก14นะพ่อรองให้วิ่ง7กับ9นะเน้นที่7ตัวเน้นไม่เข้านะ จับคู่บนล่างได้76 70 96ให้แค่3หางนะ76 70 96เข้าที่96นะครับผมให้ตัวเน้นด้วยนะฮะ เน้น70กับ96นะเข้า96ตรงๆไม่ต้องกลับนะ อันนี้เป็นเลขพ่อรองนะ พ่อรองนี่อยู่บ้านนาพระอำเภอเพ็ญนี่แหละ เลขของท่านก็เข้าปังปังนะ96ตัวเดียว96ตัวเดียวนะ อันนี้เป็นFC ท่านอื่นที่เข้ามาร่วมรายการ ในห้อง YouTube ของปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นตัวเลขที่จับได้แม่นยำชัดเจนนะ ยังมีอีกไหมยังมีอีกไหมนะก็มีนะแต่ว่า ก็จะหลายตัว หน่อยนะ แต่ว่าก็ทำเพื่อให้ FC นำไปเทียบกับกูรูท่านผู้รู้ท่านอื่นนะฮะ ว่าจะมาตรงแนวทางกันไหมนะ ถ้าตรงแนวทางกันก็ซัดเลยถ้าไม่ตรงก็ไม่ว่ากันนะครับผม ขอ6 นาทีนะ ครึ่ง10 นาทีก็แล้วกัน อำลาพาจากเท่านี้นะครับเราทบทวนกันเฉยๆนะ จากตัวเลขที่ออกไปแล้วที่ท่านเห็นนะ ตัวไหนรู้ไหมตัวไหนรู้ไหม169นี่แหละนะ ไปแล้วนะครับผมอำลาพาจากนะครับโชคดีมีสุขแฮปปี้กันปีใหม่กันแล้วกันนะ มีอยู่มีกินมีใช้มีไม่อดหมดไม่เป็นกันแล้วกัน โอ้เยี่ยมไปนะครับรอแม่เล็กกับพ่อรองในงวดหน้า ไม่คนใดคนหนึ่งเข้าตามระเบียบนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ